ไอ้เฮียบอสปะนี่
ถ้าไป ถ้าไปนี่เสียเปรียบนะเนี่ยเพราะเพราะเราวิ่งโล่งซ้ายทั้งทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะเนี่ย
ข้างหน้าก็โล่งเหมือนกัน พอกันแหละข้างหน้าข้างหลังอะ
ไม่ใช่ดิ
มาแล้วมา
เข้าตึกใช่ปะชาร์จเข้าตึกใช่ปะ
ก็ตึก ยัง เฟรมยังอยู่ที่หกสิบอยู่เลย อุ้ย
ที่น่าจะเป็น
ไม่พี่พี่พี่เปิดซิงค์
น่าจะเป็นที่เน็ตนะ
พี่เปิดซิงค์ไว้หรือเปล่า
ไม่ได้เปิด
ซิงค์ไม่ได้เปิดยังวิ่งหกสิบวิ
ปิดหมดแล้ว
ไม่มีคนโอ้มีคน
ตรงไหน
โอ้มีคนโอ้มีคน
ตรงไหน
น่าจะชั้นล่างว่ะได้ยินเสียงเดินตอนนี้มันเงียบเงียบไปละ มันวิ่งได้เสียงวิ่งหยุดวิ่งหยุดเนี่ยเดินละ
นี่กูย่องนะ
ไม่ใช่เดิน
โอเค ชัด
ชั้นล่างหรือชั้นสองวะ
ชั้นสองกูอยู่ชั้นสอง
กูก็อยู่ชั้นสองกูอยู่ข้างหน้ามึง
กูดูข้างหลังอยู่เนี่ย ตาย
มีตัวมีตัวหนึ่ง มีตัวนะ
อืมมันขึ้นข้างหลัง
อยู่ตรงกลางตึก มีตัวหนึ่งมามาทางกลางตึกกูไม่แน่ใจว่าอยู่ชั้นกูหรือเปล่าอ่ะ
ก็มึงกับกูอยู่ชั้นสองเหมือนกัน
เออรู้แล้วหมายถึงว่ามันอ่ะหมายถึงว่ามันอ่ะ มึงเห็นเลยฮะ
อืมอยู่ที่ข้างหลัง ตรงบันไดข้างหลังอะ
บันไดกลางถูกต้องไหม
บันไดข้างหลัง
อ๋อข้างนอกเหรอ
ข้างใน
เออเออ
บันไดที่เราวิ่งขึ้นมา
เออเออ มันค่อย มันค่อยเดินไปเลย
กูอยู่ในห้อง
เก็บเรียบร้อย
ยัง
มีตัวเหรอ
มีอีก
มาจากตรงกลาง
มันน่าจะอ้อมขึ้นข้างหลัง
เนี่ยเนี่ยมันเดินมาตรงกลางแล้ว
กูไม่กล้าละสายตาจากข้างหลัง มึงอยู่ในห้องมึงมึงได้พีคออกมาปะ
เออกูอยู่ในห้องกูกูอยู่ในห้องไม่ไม่ได้ไม่ได้พีคไม่ได้พีคเลยกูอยู่ในห้อง
มันเข้าไปห้องฝั่งตรงข้ามละ ห้องขวามือถ้ามึงหันกลับหลังมา ถ้ามึงหันหลังมามันอยู่ห้องขวามือ
เออ
มันพันยา
นี่มันวิ่งใช่ไหม
กูวิ่ง โอ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูเนี่ย
มันมันมัน
เออ กูไม่มีคนเฝ้าหลังให้ว่ะสัตว์ นี่ใครยิง ข้างหลังตาย
โอ้ยกูโดนหลัง กูตายเหมือนกันกูโดนหลังตายเหมือนกัน
เหลือข้างหน้าอีกตัว พัน โอเคยิงไปสองตัว